สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาปลูกชะอมครับ ที่ตัดไว้เมื่อวานครับ นี่ครับชะอม ไม่มีรากครับ แล้วก็ตัดมาสดๆ ผมก็จะมาปลูกครับ เพราะว่าเดี๋ยวประมาณสัก 2-3 อาทิตย์เขาก็จะแตกยอดครับ เดี๋ยวมาปลูกกันเลยครับ ชะอมนี้คือจะแตกยอดง่าย เหยียบให้แน่นๆ นะ ถ้าเหยียบไม่แน่น ถ้ามันโยกอ่ะ มันจะไม่ติดรากครับ มันจะแห้ง ก็ปลูกไปได้หลายต้นแล้วครับ ชะอมก็คือถ้าเราเอามาเสียบแบบนี้จะใช้เวลานานครับ จะออกยอด ถ้าไม่มีน้ำรดหรือว่าไม่มีฝน มันก็จะแห้งตายครับ แต่ดินของเรายังเปียกอยู่ครับ แล้วก็ฝนตกทุกวัน มีสิทธิ์ที่จะแตกยอดได้ครับ วิธีแบบง่ายๆ ครับ ก็บางคนถามเข้ามาว่ามันจะแตกยอดไหม แตกครับ เพราะว่าผมเคยปลูกแล้วมันแตกยอดอยู่ครับ นี่ ก็ได้สองแถวครับ ประมาณ 100 ต้น เพราะว่าเดี๋ยวจะปลูกไปเรื่อยๆ ครับ ก็แต่ว่าต้องเหยียบให้แน่นนะครับ ถ้าเหยียบดินไม่แน่น มันก็จะไม่แตกราก ไม่แตกยอด มันจะแห้งไปเลยครับ เราต้องเหยียบดินให้แน่นครับ ขุดหลุมก่อนครับ แล้วก็เอาใส่หลุม เหยียบให้แน่นๆ ครับ มันก็จะแตกยอดขึ้นเองครับ ใช้เวลาประมาณเกือบ 1 เดือน มันก็จะแตกยอดครับ ชะอมปลูกครั้งเดียวอยู่ได้เป็น 10 ปีครับ เก็บขายทุกวันครับ นี่ครับ คลิปนี้ก็มาปลูกชะอมแต่เช้าครับ เดี๋ยวสายๆ อากาศจะร้อนครับ คลิปนี้คงแค่นี้นะครับเพื่อนๆ พบกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ